เราเดินออกมาจากพารากอนนะครับ ก็จะทะลุโรงแรมที่เราพักเลยนะครับ ไป อันนี้คือล็อบบี้เรานะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยครับ เข้าลิฟต์กันหน่อยชั้น 5 ครับผม เต้นๆโอ้โห
สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะ
ดีมากสวยงามมาก นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเด็กๆลงไปเล่นนะ
สวัสดีค่ะ มันมีกินแซ่บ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 
ก็ไม่ถึงห้องสักทีแม่มุ้ยเจอของกินนะฮะ แล้วนี่คืออันนี้อันนะครับ เราจะกลับไปกินที่ห้อง คนน้อยมากนะ คนน้อยมากนะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ขายนะครับ ผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ก้าวข้ามนะครับ วิกฤตโควิดครั้งนี้ไปได้แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นของที่แม่มุ้ยจะ กลับไปกินที่ห้องเนาะ นี่ยิ้มหน้าบานเลยนะครับ ของขวัญวันเกิดปีนี้นะ ที่ป้าตั้งใจซื้อให้ เขาทำงานหนักจริงๆนะ แม่มุ้ยนี่นอนดึกมาก แล้วตื่นเช้า
เช้าจนถึงตี 3ทุกวันเป็นเวลา2 ปี
<laughs> ใช่ 2 ปีฮะ ตากหมึกเอง คัดหมึกเอง ตัดปลาเค็มนะฮะ ทำไลฟ์สดขาย ดูแลลูกชาย โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวโรงแรมกันนะครับ และที่เราเลือกโรงแรมสยามเคมปินสกี้นะครับ ก็เพราะว่าอันนี้เราอยู่ในพารากอนนะทุกคน ปกติเวลาไปพักโรงแรมเนี่ยปาได้ชอบมากเลยนะครับ ที่พาครอบครัวมาพักแล้วแบบว่าอยู่ในห้างอย่างนี้ครับ เราเดินออกมาจากพารากอนนะครับ เราเดินออกมานะครับ ก็จะทะลุโรงแรมที่เราพักเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ ไปเลย เป็นทางเข้านะครับ นี่นะฮะก็เป็นสยามเคมปินสกี้นะครับ ไป นี่นะครับ อันนี้คือล็อบบี้เรานะล็อบบี้เราเมื่อตอนบ่ายนะป๊าไปเช็คอินตรงนี้นะ มันจะเป็น afternoon tea นะครับ ที่เขาบอกนะฮะนะครับ นี่บาร์ก็อยู่ในนี้นะ เป็นโรงแรมที่สวยมากนะครับ ข้างๆโรงแรมนี้จะเป็นวังสระปทุม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทาน afternoon tea นะครับ ตรงนี้ afternoon tea จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นห้องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวห้องดูว่าจะสวยแค่ไหน ไปรีวิวห้องกัน ซึ่งเด็กๆรออยู่ที่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยครับ ทางไปห้องยังสวยเลย นี่เราจะไปขึ้นลิฟต์นะครับ แล้วก็เข้าห้องนะครับ โอเคฮะ เข้าลิฟต์กันหน่อย ตึ๊บ ชั้น 5 ครับผม ตอนนี้เราถึงห้องแล้วนะฮะ 54 ป๊อกป๊อกดูสิใครเปิดตึ้งๆโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ขอเข้าไปดูห้องหน่อยได้ไหมคะ
มาเลยค่ะเพิ่งจะจัดฉากเลย
แหม ทำเป็นอ่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะมาชมห้องกันทุกครั้งที่พักโรงแรมนะครับ เน้นห้องน้ำครับ สวยงามมากห้องน้ำนะฮะ ตรงนี้เขาจะทำเป็นกระจกนะทุกคน แต่จริงๆเนี่ย คือนี่นะฮะอลังมากเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะ ฝักบัว แล้วก็จะมีอ่างแช่นะครับผม สวยมาก โรงแรมสวยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเตียงนะครับ เตียงดูดวิญญาณนะเขาเรียกนะ พี่มันเปิดมินิบาร์ให้ดูหน่อยครับ ในส่วนของมินิบาร์ทางโรงแรมบอกว่าทานฟรีได้หมดเลย สุดยอด กินน้ำได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็มีเครื่องชงกาแฟนะ นี่เป็นอย่างดีเลยนะ เครื่องชงกาแฟเนี่ยมุ้ยชอบมากเลยเครื่องชงกาแฟ แล้วก็มีเป็นผลไม้ต้อนรับอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นชุดโต๊ะทำงานนะครับผมนะ นี่ก็เป็นกระเป๋าที่แม่มุ้ยเพิ่งซื้อมานะครับพี่คินก็ไปดูระเบียงแล้ว อันนี้จะมีเตียงเสริมด้วยนะครับ เราจะไม่นอนเบียดกันนะวันนี้นะนี่ตรงนี้ก็จะมองวิวเป็นแบบ ห้องน้ำแบบนี้ไปเลยนะครับ โอ้กระโปรงสวยเลย สมัยก่อนนะฮะโรงแรมเนี้ยเป็นที่บริเวณของวังสระปทุมนะครับ ข้างๆเนี่ยคือวังสระปทุมในด้านเนี้ยนะครับผม แล้วพิเศษไปกว่านั้น ทุกคนรู้ไหมว่าอะไร ทางโรงแรมให้สิทธิพิเศษบอกเราว่าเช็คเอาท์ได้ถึงพรุ่งนี้4 ทุ่มเฮ้อภินันท์นาการพิเศษแล้วกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณสยามเคมปินสกี้ด้วยนะครับ ที่จัดสิทธิพิเศษนี้ให้กับพวกเรานะ เราเช็คอินวันนี้ประมาณบ่าย 2เขาอนุญาตให้เรานะครับเช็คเอาท์4 ทุ่มพรุ่งนี้ได้เลยนะโหสุดยอดมาก ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหน้า ซึ่งพรุ่งนี้เราจะลงไปเล่นน้ำกันเนาะโอเคปะนี่นะฮะตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะ ซึ่งเราได้อัปเกรดด้วยบริเวณด้านหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเด็กๆลงไปเล่นนะ ก็มีที่ทานอาหารตรงนี้นะครับผมสวยมากนะครับ เป็นวิวการ์เด้นที่สวยมากนะครับ นี่น้องคิง <laughs> ชูเพิ่งซื้อเสื้อมาใหม่ หันมาดีเสื้อทีมอะไร โรนัลโดนะครับยูเวนตุสชอบไหม ของแท้เนาะ ราคาโหดมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปกินบอนชอนกันต่อแล้วกันดีไหมพี่คุณหิวแล้วใช่ไหมกินกล้วยเนี่ย นี่เจ้าของวันเกิดนะฮะ แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้เป่าเค้กพี่คุณเราจะไปเป่าพรุ่งนี้เนาะ ป๊าเนี่ยจองเซอร์ไพรส์ไว้สำหรับที่เป่าเค้กพี่คุณนะ แต่ว่าที่ไหนยังไม่บอกท่านผู้ชมก็ต้องติดตามไปพร้อมๆกับพี่คุณนะครับนะฮะติดตามไปพร้อมๆกับพี่คุณเลยว่าเราจะไปเป่าเค้กไปดินเนอร์กันที่ไหนนะสำหรับ EP หน้าด้านหน้าก็จะเป็นตึกใบหยกนะครับ เดี๋ยวเราไปทานบอนชอนกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่สยามพารากอนอีกหนึ่งรอบต้องบอกกันเลยว่าเราอยู่ประจวบนะ เมืองทะเลอยู่แบบบ้านนอกนิดหนึ่งนานๆจะได้เข้ามาพักผ่อนกันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้ทีหนึ่งคือบางทีป๊ามาเนี่ยก็มากับแม่มุ้ย2 คนอะไรเงี้ยเด็กๆก็จะไม่ค่อยมาเพราะโตแล้วแต่วันนี้ก็บังคับมาเพราะว่าเป็นวันเกิดเขาด้วยก็เลยจะพาไปกินของดีแล้วปิดเทอมแล้วด้วยนะครับนะฮะนานๆจะออกจากบ้านนอกทีนะพวกเราก็มาพักผ่อนอะไรอย่างนี้ก็เวลาทำงานเวลาขาย อาหารทะเลขายปลาเค็มขายปลาร้าก็ขายเต็มที่นะครับ เวลานี้เราก็ได้ลองมาใช้ชีวิตดูบ้างนะครับผมนะฮะแบ่งเวลานะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่สยามพารากอนครับไป